หายโยสวัสดีเพื่อนเพื่อนทุกคนกันด้วยนะฮะวันนี้เราก็อยู่ที่เกม LINE Rangers กันต่อเช่นเคยเหมือนเดิมนะครับผมเนาะโอเคนะฮะเราก็อ่ะไม่ได้มาเปิดกาชาเพิ่มเติมหรอกเนาะเพราะว่าเปิดไปรู้สึกว่าผมก็เอ่อไม่ค่อยจะได้เท่าไหร่เนาะในในส่วนของแบบรอบแบบปกติเนาะ Ranger ปกติอะไรแบบนี้นะฮะไม่ค่อยเปิดได้เลยนะครับผมแสงมืดใหม่อะไรแบบนี้เนาะ <laughs> ขนาดเปิดแบบเปิดว่าเปิดแบบว่าเป็นตู้เพิ่มโอกาสผมก็ยังไม่ได้ไม่ออกง่ายเลยนะครับผมนะโอ้โห <laughs> ก็ก็ตามสภาพนะครับผมสำหรับอ่าคลิปวิดีโอที่แล้วเนาะก็เปิดไปก็เออนั่นแหละเกลือนะครับผมเนาะ โอเคสำหรับอ่าเกลือแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับผมนะเราก็อ่าทีมเดิมของเรามันก็ยังพอเล่นได้อะไรแบบนี้อยู่นะครับผมนะ หลังจากที่เราแบบว่าอ่าสู้กัดฟันทนแบบว่าเล่นมาอยู่เรื่อยๆจนถึงแบบเท่าทุกวันนี้นะฮะอ่ะเดี๋ยวในคลิปนี้เดี๋ยวมาเล่าสู่กันฟังแล้วกันนะสำหรับ ไอ ดี หลักของผมเนี่ย อ่าเป็นมาอะไรไงอะไรยังไงบ้างแล้วก็เริ่มกลับมาเล่นในช่วงเวลาไหนนะฮะเดี๋ยวมาพูดอ่าให้ฟังดูอีกทีแล้วกันนะครับผมนะ คือผมก็เคยพูดไว้แล้วล่ะนะครับผมแต่ว่าผมกลัวเพื่อนๆอ่ะคนใหม่เนาะที่อ่าเข้ามาติดตามผมเนาะคนใหม่อะไรเงี้ยยังไม่รู้นะเออบางคนก็อาจจะไม่รู้บางคนก็อาจจะรู้ก็ได้นะฮะอืมแต่ก็ส่วนใหญ่ก็น่าจะไม่รู้กันนะเดี๋ยวผมมาพูดอ่าให้ฟังดูอีกทีแล้วกันนะฮะอ่ะ สำหรับคนที่สนใจนะครับผมในส่วนของ ไอ ดี หลักนะครับผมว่า เออเป็นมาอะไรยังไงนะครับผม ไอ ดี หลักของผมนะฮะก็ ตอนนี้ก็พอจะเล่นได้อยู่บ้างแล้วนะครับผมน่าจะตึงขึ้นแล้วนะครับผมจากเดิมแบบเอ่อไก่กาอาราเร่นะฮะ <laughs> เออตอนนี้ก็เอ่อมีตัวใหม่มงมีตัวใหม่ๆมานะครับผมอย่างเช่นรอบล่าสุดเนาะโคโรโบเรนเจอร์ก็อ่าเป็นโคโรโบเรนเจอร์เกิดชั้นนี้พี่ต้องเทพซีซั่นสองเนาะก็เปิดได้ทั้งสองตัวเลยสองคู่โหดเอ่อคู่โหดคู่เทพเลยนะครับผมเป็นตัวของลูเดียสแล้วก็ตัวของฟิตนะครับผมหรือก็คือซิลฟี่นะฮะ ก็ดีใจนะสุดท้ายก็เปิดได้นะครับผม ไอ ดี หลัก คือเป็น ไอ ดี เดียวเนาะที่แบบโคตรอยากได้มากๆเลยสำหรับสองตัวนี้นะครับผมโคโลโบที่แล้วนะฮะเป็น อ่าลูเดียสแล้วก็ฟิตนะครับผมที่จริงตอนแรกนะถ้าจำไม่ผิดผมเปิดได้ฟิตก่อนนะครับผม หลังๆมาค่อยมาหาแบบโอ้โหนาทีสุดท้ายอะ <laughs> นะครับผมสองชั่วโมงสุดท้ายเราเปิดได้ลูเดียสเฉยเลยนะครับผมนะแล้วก็ อ่าช่วงกลางเดือนผมก็ไม่ว่างด้วยนะมันทั้งร้อนมันทั้งแบบได้ทำงานด้วยนะครับผมมันทำงานกลางแดดกลางแจ้งนะครับผม นั่นแหละมันก็เลยเหนื่อยนะครับผมมันเลยแบบว่าไม่ค่อยได้ฟาร์มไม่ค่อยได้เล่นเลยนะครับผม <laughs> เออนั่นแหละแต่ว่าสุดท้ายก็ได้ปั้นเป็นเก้าดาวแล้วก็ได้เล่นนะครับผมนี่อัปเดตประมาณนี้เลยปัจจุบันนะฮะเดี๋ยวมาย้อนดูแล้วกันนะครับผมประวัติสำหรับ ไอ ดี เราผมว่าอ่ะเป็นอะไรยังไงบ้างนะครับผมผมก็เริ่มกลับมาเล่นอ่ะผมพูดตอนเริ่มกลับมาเล่นแล้วกันนะอ่ะจะได้แบบ อ่ะพูดเป็น แรงบันดาลใจให้กับ สำหรับคนที่กลับมาเล่นเหมือนผมหรือเป็นผู้เล่นใหม่นะครับผมเนาะเออประมาณนี้เนาะหรือเป็นผู้เล่นที่แบบเออ ดวงซวยดวงเกลือดวงเกลืออะไรแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวเป็นกำลังใจให้สักหน่อยแล้วกันนะเล่นไปนานๆไปยังไงมันก็เก่งขึ้นแน่นอนเหมือนผมเนาะผมเริ่มเล่นอ่าไม่ใช่เริ่มสิอ่าผมเริ่มกลับมาเล่นอ่าตั้งแต่ก็โคลโบ สลามเนาะถ้าจำไม่ผิดเป็น collabo สลามซีซั่นแรกนะครับผมอ่ารอบแรกเนาะมารอบแรกนะครับผมก็อ่ามันมาตอนเดือนแบบว่าเดือนตุลาคมเนาะปี สองพันยี่สิบ นะครับผมหรือก็คือ สี่ ปีที่แล้ว <laughs> นะครับผมโอ้โหผมเล่นมานานพอสมควรเลยเนาะ <coughs> อ่ะขออภัยแต่ว่าผมกลับมาเล่นเนี่ยจะเป็นช่วงกลางไอ้ไม่เอ่อ จะเป็นช่วงปลายเดือนนะปลายเดือนตุลา เหลือไม่กี่วันก็จะจากลาแล้วสำหรับ collabo สลามเนาะอ่ะซีซั่นแรกนะครับผมเนาะก็จะ นี่แหละนะผมไปนะครับผม <coughs> ตอนผมกลับมาเล่นเนาะเหลือไม่กี่วันเนี่ยผมก็อ่ะสุ่มกาชาอยู่แหละนะครับผมมันมีตัวกาชาเล็กน้อยให้ผมด้วยนะฮะตอนกลับมาเล่นแหละนะฮะ มันก็มีไม่กี่ใบอ่ะมันมีประมาณสิบใบยี่สิบใบนี่แหละผมเปิดไปผมก็ไม่ได้ตัวอะไรเลยนะครับผมเดี๋ยวผมพาไปดูในส่วนของสมุดแล้วกันนะครับผม เพื่อให้เห็นเลยนะครับผมว่าเปิดไม่ได้จริงๆนะทั้งริมูรุแล้วก็ตัวของอะไรนะมิลิมนะครับผมตอนนั้นมันมานะ อ่าจอมานมิลิมนะครับผมอ่าสำหรับตัว collabo สลามซีซั่นแรกนะครับผม อ่าก็อยู่ไกลพอสมควรนะนี่นะครับผม นี่เปิดไม่ได้เลยนะครับผมได้แค่ตัวแจกฟรีสำหรับตัวของชิออนนะครับผม <laughs> ตอนนั้นก็ไม่รู้ด้วยนะว่าวิธีการเก็บพีร้อยอ่ามันเก็บอะไรยังไงนะครับผมนะก็เลยได้แค่ไม่กี่ตัวเองนะสำหรับตัวของชิออนนะครับผมแล้วก็หลังๆมานะครับผม แล้วก็จะเริ่มมาเก็บทีหลังนะครับผมสำหรับ collabo ranger แบบเป็นตัวแจกฟรีเนาะค่อยมาทำพีร้อยทีหลังนะครับผม เพราะว่าตอนนั้นมันฟาร์มเยอะฟาร์มเป็นพิเศษอะ <laughs> คือกลับมาเล่นก็คือเน้นทุ่มเทฟาร์มเยอะนะครับผมมันก็เลยเวลเลื่อนเยอะเลื่อนเร็วอะไรอย่างงี้แล้วก็อ่ามีรูบง ruby นะครับผมมีวัตถุดงวัตถุดิบเยอะก็เลยสามารถทำเป็นพีร้อยได้นะครับผมก่อนอื่นผมก็ต้องทำเป็นพีร้อยชุดเล็กก่อนเนาะค่อยมาชุดใหญ่แล้วก็ค่อยมา collabo ผมทำประมาณนี้นะ step เป็น step ไปนะครับผมสำหรับ ทำพีร้อยไอดีหลักนะตอนโน้นนะครับผม <laughs> แต่สมัยนี้ทำยังไงก็ได้ easy นะครับผมทำพีเล็ก พีร้อยชุดเล็กก่อนก็ได้นะครับผมแล้วก็ พัฒนาไป collabo ranger ก็ได้นะครับผมอืมไม่ต้องแบบว่าทำเป็นพีร้อยชุดใหญ่พีร้อยชุดใหญ่ก็คือทำเป็นพวก ranger ตัวปกติ พีร้อยอ่าปกติเนี่ยตัว ร่างธรรมดาไอ้ร่าง ultra นี่แหละ นะครับผมเป็นร่างแปดดาวนะครับผมชุดใหญ่ประมาณนี้นะฮะโอเค จะนอกเรื่องแล้ว <laughs> อ่ะผมก็กลับมาเล่นประมาณนี้เลยนะครับผมช่วงเนี้ยแถวแถว collabo สลาม ไปปลายเดือนนะครับผมแล้วก็อ่ะถัดไปก็ ลุยต่อนะเป็นตัวรอบปกติกับแสงนะครับผมตัวของแสงมาเป็นเจสสิก้าเนาะผมก็เปิดไม่ได้นะตอนนั้นจำได้เลยเปิดไม่ได้เสียใจมากนะครับผมแต่อันนี้ผมเปิดมาได้ย้อนหลังนะเจสสิก้าแสงนะครับผมที่เห็นที่ปั้นแม็กตรงนี้แล้วนะครับผม ตอนนั้นเปิดไม่ได้นะครับผมก็เสียดายเสียใจอยู่เหมือนกันโอเคพอผ่านมาสำหรับรอบเดือนของธาตุแสงนะต่อไปก็มาเป็นเดือน collabo อีกรอบนึงนะครับผมอ่าซึ่งตอนนั้นมันมาเป็นเดือนเว้นเดือนแล้วนะครับผม แล้วก็มาในส่วนของเป็นรอบดันมาจินะครับผมนี่ก็เป็นจุดเปลี่ยนชีวิตเลยสำหรับ ทีมของผมนะครับผม ทีมไอดีหลักนี่แหละที่กลับมาเล่นนี่แหละ แล้วก็เปิดในส่วนของโคโลโบสลามไปได้ มันก็เป็นทีมนี่แหละอ่ะเดี๋ยวผมขึ้นให้ดูแล้วกันนะ ผมลืม อ่า ให้ดูทีมผมนะตอนที่มันกลับมาเล่นนะ ทีมผมเป็นประมาณนี้เลยแบบเดิมนะครับผมไอดีหลักนะ อ่าแต่ก่อนทีมผมเป็นแบบนี้จริงๆนะครับผม เออใครที่แบบกลับมาเล่นแล้วไอดีอ่าแล้วตัวยังเป็นแบบเนี้ยแล้วแบบยังใจรักไอดีนี้ไอดีนี้อยู่นะครับผมเออแบบว่า เออไหนๆก็กลับมาเล่นแล้วยังชอบไอดีนี้อยู่ก็เล่นต่อลุยเรื่อยๆครับผมเดี๋ยวก็เจ๋งเองนะครับผมค่อยๆเก็บค่อยๆ อันนี้ไปครับผมทนกัดฟันไปเรื่อยๆครับผมเดี๋ยวก็ เป็นกำลังใจแล้วกันนะฮะ <laughs> ผมก็ผ่านมาแล้วเหมือนกันนะครับผม นี่แหละก็ผ่านมาถึงตรงนี้นะครับผมโคโลโบดันมาจิสามหรือก็คืออ่าเป็นโคโลโบพบรักในด่านเจียนนั่นแหละนะครับผมซีซั่นสามผมเปิดได้เบลแล้วก็ท่านอ่าแล้วก็ตัวของไอนะครับผม ไอนะครับผมนี่ เป็นสองตัวคู่เทพนะครับผมตอนนั้นนะแต่ว่าไม่มีกบอ่าแดงไม่มีกบดำเยอะเท่าไหร่นะครับผมผมก็เลยได้ปั้นแค่ประมาณนี้เป็นเวลร้อยสี่สิบร่าง ultra นะครับผมร่าง hyper อะไรประมาณนี้นะฮะ <laughs> ก็เลยไม่ได้ปั้น max นะครับผมสักตัวเลยนะฮะสำหรับตัว ที่แบบเป็นโคโลโบเรนเจอร์ตัวแรกนะครับผมที่แบบผมกลับมาเล่นนะนอกนั้นก็ค่อยๆ เก็บรูบง ruby ไปเพื่อเปิด ในแต่ละรอบแต่ละรอบนะสำหรับ อ่าโคโลโบเรนเจอร์แล้วก็แสงมืดนะครับผมเปิดตู้แสงมืดเก่าด้วยอะไรแบบนี้นะครับผมนะค่อยๆแบบพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับผมผมก็เล่นยาวๆนานมาถึงแบบ อ่า โคโลโบปัจจุบันเลยนะครับผม นี่แต่ว่าอันนี้ผมนำเสนอจริงนะผมแบบโคตรดีใจเลยนะครับผมคือรอบ ในส่วนของ Attack on Titan Season Final หรือ Season สี่นี่แหละ มันเอามาอีกรอบหนึ่งนะทีแรกมันมาในส่วนของเป็น อันนี้นะรอบแรกนะผมเปิดไม่ได้สักตัวเลยโคตรเสียใจเสียดายมากเลยครับผมตอนนั้นน่ะ เออเนี่ย เปิดไม่ได้สักตัวเลยเอเลนรีวายมิกาสะไม่ได้เลยแต่ว่าพอมันมารอบสองผมเปิดได้นะโคตรดีใจเลยนะครับผมแล้วมันแบบว่าอ่าเป็นตัวที่แบบ อ่า meta แบบจนยันแบบว่ายันถึงทุกวันนี้เลยสำหรับตัวของเอเลนนะครับผมแล้วก็รีวายอ่านอยู่ไหนเนี่ยหาไม่เจอ <laughs> เฮ้ย เลื่อนผ่านไปไหนวะเนี่ย นะฮะนี่นี่นี่ เนี่ยผมเปิดได้นะครับผม อ่าก็โคตรดีใจเลยนะครับผมเกียร์ก็พอมีบ้างแล้วนะครับผมสำหรับเกียร์เจ็ดดาวแปดดาวอะไรแบบนี้นะครับผมแต่ว่าแปดดาวไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะเพราะว่า อ่าผมมันดวงเกลือเหลือเกินนะครับผม <laughs> นั่นแหละผมก็เลยอ่าเริ่มเก็บ ruby อีกรอบหนึ่งนะครับผมนะสำหรับ อ่าการแบบที่จะเอาไว้ไปเปิดหาเกียร์นะครับผมสักรอบไหนรอบนึงนี่แหละนะครับผมผมจะเก็บไว้ในส่วนของ ruby ไอ ดี หลักแล้วก็ ไอ ดี สองเนาะสำหรับซีรีส์ตอนเนี้ยนะครับผม กำลังทำอยู่กำลังเก็บ ruby กำลังดองอยู่นะครับผมผมจะเก็บประมาณสักให้มันถึง ห้าพัน หกพัน เจ็ดพัน แถวๆประมาณนี้แหละนะครับผมให้มันได้การันตีไปเลยนะครับผม ให้มันได้ชัวร์ไปเลยเกียร์แปดดาวนะครับผมอย่างน้อยก็ อ่ะออกสักชิ้นหนึ่งก็ดีนะครับผมอยากการันตีนะฮะ <laughs> อืมถ้าอย่างขี้ร้ายนะฮะ <laughs> อ่ะถ้าอย่างดีอย่างโอเคก็แล้วเปิดแบบว่าระหว่างทางก็ขอให้ได้สักชิ้นสองชิ้นสามชิ้นก็ยังดีนะครับผม แต่นี่รอซะไม่ออกก็โอ้โหเสียใจอยู่ แต่ก็ต้องสู้กัดฟันทนไปเรื่อยๆอีกรอบนะครับผมมันต้อง เปิดได้สักทีแหละครับผมเราต้องโลกสวยไว้ก่อนนะครับผมเกมนี้เราต้องโลกสวยไว้ฮะมันถึงจะถึงอย่างใฝ่ฝันนะครับผม <laughs> แต่มันก็ถึงจริงนะขนาดนี้ขนาดนี้ผมก็เริ่มพอใจแล้วนะสำหรับทีม อ่าปัจจุบันนี้นะครับผมนี่มีแสงมืดโอเคขึ้นเยอะแล้วมีโคโลโบเรนเจอร์มีตัวปกติอะไรแบบนี้นะครับผมที่ปั้นแม็กปั้นโอเคแล้วแล้วก็เกียร์เจ็ดดาวก็มีเยอะนะครับผม เกียร์แจกฟรีเขาก็แจกฟรีเกียร์ดีๆเนี่ยเยอะอยู่เหมือนกันนะฮะอย่างเช่นตัวของอ่าเกียร์รองเท้าเรียวนาอะไรเงี้ยก็ใช้กับสายพลังได้ดีเหมือนกันนะฮะ โอเคอ่ะส่วนมาดูในส่วนของการแบบว่า อ่ามาเริ่ม เริ่มเล่นนะครับผมเริ่มเล่นอ่า ผมเนี่ยไอดีนี้ผมเริ่มเล่นตั้งแต่แรกๆเลยแหละเอาพูดง่ายๆก็คือตั้งแต่ซีซั่นสองขึ้นไปนั่นแหละนะครับผมผมคิดว่าน่าจะเป็นประมาณนี้นะครับผมเพราะว่า เอ่อ มีตัวเก่าๆเยอะอยู่นะ อย่างเช่น ตัวของอุลตร้าแมนอะไรเงี้ย <laughs> ผมยังมีอยู่นะแล้วก็ตัวเอ่อชุนหลีนะครับผมจากโคโลโบสตรีทไฟเตอร์นะเดี๋ยวผมพาไปดูอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะฮะ อ่าดูคร่าวๆนะไม่ได้ดูแบบละเอียดอะไรมากมายหรอกนะผมจะพูดแบบแป๊บๆเดียวเองนะฮะอืม แป๊บหรือเปล่าวะ <laughs> โอเคพามาดูสักหน่อยแล้วกันนะฮะอ่าผมเริ่มเล่นนะฮะไอดีนี้เนาะที่จริงผมก็เล่นอ่าตัวของผมเนี่ย เล่นตั้งแต่ซีซั่นแรกแล้วครับผมยันถึงปัจจุบันนี้แหละ นะฮะเล่นแต่ว่าตอนแรกๆอ่ะผมจะเล่นแบบเล่นแล้วก็ลบทิ้ง <laughs> เล่นแล้วก็ลบทิ้งเล่นใหม่อะไรแบบนี้นะไม่ได้เล่นแบบต่อเนื่องยาวๆแบบครบสิบปีนะฮะไม่ใช่นะ <laughs> เออ ไอดีนี้น่าจะแบบซีซั่นแรกน่าจะไม่ได้ทันนะครับผมน่าจะเริ่มซีซั่นสองขึ้นไปนะครับผมไอดีนี้หรือเปล่าวะไม่รู้เหมือนกัน <coughs> ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมโอเคขออภัยนะ แต่ขนาดตัวนี้ผมยังไม่ได้เลยนะครับผมบาวนักแข่งอ่ะแล้วก็แองกี้เบิร์ดเนี่ยผมก็ไม่ได้เล่นนะไม่ได้ก็คือไม่มีแล้วก็ อ่าลบเกมทิ้งนะไม่ได้เล่นนะครับผม เนี่ยรอบเนี้ย เอ็ดเวิร์ดไอเนี้ยผมไม่ได้เล่นเลยนะครับผม อ่าตัวอะไรอีกอ่ะผมขอดูแบบเด่นๆแล้วกันนะถ้าผมเลื่อนผ่านตัวไหนก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับผมอ่ะนี่นะครับผม นี่ผมก็ไม่ได้เข้ามาเล่นนะที่ไม่เห็นไม่มีเนี่ยคือไม่ได้มาเล่นนะครับผมไอไอตัวนี้ด้วย เอ๊ะไม่ใช่สิผมน่าจะ มีอยู่น่าจะได้เล่นอยู่ไอ้ไอเนี้ย ปาวพเนจรอะ <laughs> เคยทำเป็นร่างแปดดาวอยู่อืมจำได้จำได้ เคยเล่นอยู่ อ่ะแล้วก็นี่ไอตอนเนี้ยไม่ได้เล่นเลยนะครับผมแถวๆเนี้ยไม่ได้เล่นนะครับผม พวกหุ่นกระบอกนะครับผมโคโลโบหุ่นกระบอกนะครับผม อืมอันเนี้ยเหมือนกันเนี่ยเห็นไหมไม่ใช่มง <laughs> นี่มังกรไอเนี้ยผมก็ไม่ได้นะน่าเสียดายเหมือนกันนะผมแบบน่าจะแบบรู้เรื่องเนาะจะได้แบบ <laughs> ผมชอบมากเลยนะผมออกแบบนี้มันเท่มากเลย เออมันเป็น collab นะครับผมแบบชุดคอสเพย์นะ อ่าแล้วก็มา collabo แรกนะอันนี้ผมก็อ่าไม่ได้เล่นเหมือนกันนะเอ้ยไม่ใช่สิผมเล่นอยู่แต่ว่าเป็นอีก ไอ ดี นึงนะ ไอ ดี แบบ ก่อน ไอ ดี เนี้ยเออผมสมัครก่อน ไอ ดี เนี้ย <laughs> นะครับผม ไอดีหลักที่เล่นปัจจุบันเนี่ยสมัครก่อนเนี่ยผมมี ไอ ดี นี้อยู่เอ้ยผมมีตัวนี้อยู่นะครับผมอีวาเกเลียนตัวของนี่แหละอ่า ชินจินะครับผม แล้วก็ตัวไอ้นี้นะ รอบสอง มามารินะครับผมอืม มีอยู่มันน่าจะแจกฟรีหรือเปล่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันผมมีเป็นหกดาวกับเจ็ดดาวนี่แหละนะครับผม นี่แล้วก็อ่า เลิกเล่นนะครับผม <laughs> พอเพิ่ถึงโคลาโบอีวาเกเลียนผมก็เลิกเล่นอีกแล้วเพราะว่าผมไม่มีนี่ ไม่มีกระบอกหุ่นกระบอกนะครับผม <laughs> เนี่ย ไม่มีพวกนี้เลยนะครับผม ก็พูดง่ายๆก็คือ เล่นสลับลบทิ้ง <laughs> สลับลบทิ้งประมาณนี้แหละ อยู่อย่างนี้เรื่อยๆนะครับผมจนถึงแบบปัจจุบันวันอ่าวันที่สองนะครับผมธันวาคมนะเออ เอ่อปีสองพันยี่สิบผมถึงแบบมากลับมาเล่นแบบ LINE Rangers แบบเป็นจริงเป็นจังนะเล่นแบบเรื่อยๆจนถึงทุกวันนี้นะฮะ <laughs> คือก็เยอะอะหลายปีละ อืม หลายปีมากๆเลยถึงจะแบบว่าได้กลับมาเล่นแบบเป็นจริงเป็นจังนะกลับมาเล่นเป็นจริงเป็นจังก็เล่นมาได้ถึงแบบสี่ปีแล้วอะเออคิดดูดิ <laughs> นานเหลือเกินนะฮะ อ่าเห็นไหมอันนี้ก็ ไม่ได้เล่นนะครับผมนี่โคโลโบโคนันก็ไม่ได้กลับมาเล่นนะครับผมโคโลโบ อ่าแขนคนคนแปรธาตุก็ไม่ได้กลับมาเล่นนะครับผมมิกุเหมือนกันนะไม่ได้กลับเลยนะครับผมขณะนี้ตัวแจกฟรีนะแบ็กแมนเลโก้เนี่ยผมก็ยังไม่ได้กลับมาเล่นเลยจนมาถึงโคโลโบสตรีทไฟเตอร์ผมถึงแบบกลับมาเล่นนะอันนี้คือไม่รู้เหมือนกันว่ามันเป็นเพราะอะไรยังไงนะผมจำไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะว่า <laughs> ทำไมผมถึงแบบ อ่ากลับมาโหลดมาเล่นเหมือนเดิมผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ นะครับผมหรือผมอาจจะเล่นอยู่ก็ได้แต่ผมเปิดไม่ได้ก็ได้นะ พวกอ่าเก่าๆนะไม่ใช่พวกโคลาโบเรนเจอร์นะไอพวกโคลาโบเรนเจอร์พวกโคนันอันนี้อะไรเงี้ยผมไม่ได้เล่นจริงๆนะครับผม เนี่ยอันนี้ Street Fighter รอบแรกนะผมก็ได้ในตัวชุนหลีนะแล้วตัวเนี้ยแจกฟรีนะครับผม หนึ่งตัวแต่ว่า <laughs> คือผมไป ย่อยทิ้งหรือว่าลบทิ้งนี่แหละหายแล้วตอนนี้ไม่มีแล้วนะครับผมในคลังไม่มีแล้วแต่แต่แต่ว่าแต่ก่อนผมมีนะ จำได้ว่าได้เล่นอยู่แล้วก็ได้ตีแบบสุ่มอยู่บนดาวเคราะห์อยู่นะฮะ <laughs> เสียดายอยู่เหมือนกันนะผมไม่เหลือแล้ว อยากจะเอากลับมาอยู่แต่แต่ว่ามันน่าจะหาไฟล์ไม่ได้แล้วมั้งเพราะว่ามันนานแล้วผมลบนานแล้ว นี่นะครับผมชุนหลีนะฮะโอเคก็ประมาณนี้เลยแล้วก็โคลาโบเนี่ยเรื่อยๆนะผมไม่ได้เล่นนะครับผมจนมาถึง โคลาโบอ่ะไหนเลยเดซย่าแมนผมก็ไม่ได้ เลสยาเนี่ยผมก็ไม่ได้แบบกลับมาเล่นนะ อืม อันนี้คือก็ไม่ได้เล่นเหมือนกันนะ อ่า อะไรนะ อินุยาชะ ที่เห็นผมมีเนี่ย เพราะว่าผมเปิดได้ในส่วนของรอบ อ่า โคลาโบยาชาฮิเมะนะ มันเอาควบตู้ของ อ่า โคลาโบอินุยาชะมาด้วยนะครับผม ผมก็เลยได้มีโอกาสเปิดหาในส่วนของตัวอินุยาชะกับเซโชมารุนะครับผม ก็เลยได้ในส่วนของตัวอินุยาชะนะ ส่วนเซโชผมไม่ได้ <laughs> เสียดายเหมือนกันนะ เซโชไม่ได้ เออแต่ว่าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะ เออแต่ว่าเพื่อนผมได้ตัวนี้ตัวหนึ่งนะ นี่ คางโงเมะ เออ โคตร โคตรแบบ โคตรอยากจะขอมันมาเล่นเลย <laughs> อืม แต่ก็ไม่เป็นไรนะฮะ อืม ผมเปิดได้แค่อินุยาชะก็ถือว่าดีแล้วนะฮะ แต่ที่จริงผมไม่ได้เล่นตอนนั้นนะ อินุยาชะมันเอากลับมาถือว่าดีเลย ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากเลยนะครับผม อันนี้คือผมไม่ได้เข้ามายันถึงตอน Street Fighter อีกรอบหนึ่งนะครับผม นี่รอบที่สอง ผมเข้ามาอีกรอบหนึ่งก็ได้ในสองตัวคารินนะครับผมเปิดได้ อันนี้คือฟุกเปิดได้เฉยเลยนะ อัน อันนี้จำได้แล้วก็มีเกียร์แบบว่าแจกฟรีให้ด้วยเนาะ เกียร์หก หกดาวมั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับผม ก็คือดีใจมากเลยแบบว่าเปิดได้นะครับผม แต่ว่าเปิดได้มาก็ตอนนั้นคือไม่เล่นไม่รู้เรื่องหรอกนะครับผม <laughs> ไม่รู้เรื่องเลยว่าต้องใช้เกียร์อะไรยังไง แล้วก็จัดตัวอะไรยังไงนะ คือจัดมั่วๆไปหมดนะครับผม นะ ตอนนั้นคือไม่รู้จริงนะครับผมวิธีการเล่นนะครับผม YouTube YouTube อะไรอะไรคลิปคลิปอะไรผมก็ไม่รู้จักนะครับผม มีแต่เล่นอย่างเดียวนะฮะ <laughs> ตอนนั้นจำได้เลย แล้วก็เลิกเล่นอีกนะครับผม เออ กลับมาปุ๊บไม่กี่เดือนไม่กี่วันก็เลิกเล่นอีกนะครับผม เหมือนแบบรู้ว่ามาแบบมาเป็นตัว collabo ที่ชอบ แล้วก็มาสุ่มอะไรเงี้ย แล้วก็ได้ ถ้าสุ่มไม่ได้ก็เลิกเล่น ถ้าสุ่มได้ก็เลิกเล่นอีกทีดี <laughs> แต่ก่อนผมเป็นแบบนี้นะ อืม เนี่ย อันนี้ก็เหมือนกันนะ คิริวผมก็ไม่ได้เล่นนะครับผม อันนี้ก็ไม่ได้เล่น collabo ตึ๊ดๆจนถึงยัตเตอร์แมนก็ยังไม่ได้เล่นนะครับผม เคโรโรอันนี้ก็รู้สึกว่าจะดังอยู่เหมือนกัน แต่ว่าก็ไม่ได้เล่นนะครับผม ไม่ได้เข้ามาเลยนะฮะ เสียดายอยู่เหมือนกันนะฮะ จนถึงมาถึง collabo อุลตร้าแมนนะ อันนี้ผมกลับมาเล่นอยู่นะครับผม นี่เพราะว่าผมปัจจุบันนี้ผมยังมีอุลตร้าแมนอันนี้อยู่นะครับผม อ่ะ นี่อุลตร้าแมนทีก้าเดี๋ยวผมยังมีอยู่เลย เป็นตัวแจกฟรีนะครับผม <laughs> เดี๋ยวผมอยู่ในคลังอยู่เลยอ่ะ ตัวเนี้ยนะ ต่อไปซากุระนะครับผมก็ ก็ไม่ได้เล่นต่อนะครับผม คือลบทิ้ง <laughs> คือเล่นแล้วลบเล่นแล้วลบมาเรื่อยๆจนถึงมา collabo ในส่วนของ โคโลโบสลามนะครับผมเนี่ย ก็ดีใจมากเลยนะ <laughs> ที่แบบรู้ได้เร็วกว่านะครับผม เพราะว่าหลังๆมาก็มี collabo ที่ผมชอบเนี่ยเยอะแยะเลยที่มันเข้ามาแล้ว ยังเหลืออีกหลายๆเรื่องที่ผมอยากให้เข้ามาอยู่นะครับผมสำหรับ โคโลโบเรนเจอร์นะ อย่างเช่นอ่ะดราก้อนบอลอะไรเงี้ย ผมก็อยากให้มา ดาบพิฆาตอสูรก็อยากให้มาอะไรอีกอ่ะ โอ้เยอะแยะวันพีซอะไรเงี้ย ยังไม่มาเลยพวกดังๆอ่ะ เออ นะครับผมก็เล่นไปเรื่อยๆนะครับผม แล้วก็รอไปเรื่อยๆนะสำหรับ collabo อ่า ในฝันของเราที่มันเรื่องแบบเรื่องดังๆ จริงๆ ดังแบบ global ไปเลยนะครับผม <laughs> นั่นแหละ ยังไม่มาสักทีนะ ก็เดี๋ยวเล่นไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมันก็มาเองแล้วเนาะใช่ไหม อืม เราต้องเล่นให้มันถึงให้มันตอนนั้นให้ได้เลยนะครับผมนะ โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับ อ่า อัปเดตในส่วนของ ไอ ดี หลักของผมเนาะสำหรับ ตั้งแต่การกลับมาเล่นยันถึง ปัจจุบันนะครับผม ก็กลับมาเล่นก็ตั้งแต่โอ้ย ครบรอบแบบสิบสี่ปีเอ้ยครบรอบสี่ปีละ <laughs> ตอนเนี้ย <laughs> จะครบรอบสี่ปีแล้ว <laughs> นะก็ดีใจมากนะครับผมที่แบบ โอ้ เล่นมาได้ขนาดนี้ได้ไงวะตกใจตัวเองเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> อยู่มานานเกิน อ่ะผมก็เป็นกำลังใจให้ละกันนะสำหรับอ่าเพื่อนๆคนไหนที่ อ่ะยังเปิด Ranger เดือนนี้ไม่ได้นะครับผมแต่ก็ไม่เป็นไรนะรอช่วงกลางเดือนก็ได้เดี๋ยวตู้แสงมืดเก่าเนี่ย มาแน่นอนนะฮะรอเปิดตอนนั้นได้เลยเผื่อเพื่อนๆอาจจะได้พัฒนาทีมโดยที่เอ่อเปิดตู้แสงมืดเก่าแล้วเป็นแบบแสงมืดเก่าที่เก่งที่โหดกว่าอ่าตัวของบราวทหารเสือก็ได้นะครับผมอาจจะแบบได้พัฒนาทีมแล้วเก่ง ทีมแบบเก่งขึ้นแบบแบบว่าก้าวกระโดดก็ได้นะครับผมสำหรับตู้แสงมืดเก่าเนี่ยรอลุ้นได้เลยนะฮะช่วงกลางเดือนเนาะผมก็จะรอลุ้นเหมือนกันนะครับผมไอดีหลักไม่ใช่สิ อ่าทุกไอดีเลยนะครับผมนะแบบว่ามันอาจจะฟุกเปิดได้ก็ได้นะสำหรับตัวแสงมืดเก่านะฮะอ่ะสำหรับ ไอดีหลักไอดีนี้ก็เป็นประมาณนี้แล้วกันนะ เดี๋ยวลูเดียสเดี๋ยวผมมาเล่นในส่วนของคลิปหน้าแล้วกันนะสำหรับร่างเก้าดาวมาดูดีว่า อ่ามันจะเป็นยังไงบ้างสำหรับอ่าหมดเดือนของมันแล้วหมดมัฟเดือนของมันแล้วนะครับผม ว่ามันยังใช้งานได้ดีดี ว่ามันยังใช้งานได้ดีอยู่หรือเปล่านะครับผมสำหรับสองตัวนี้นะครับผมฟิตแล้วก็ตัวของลูเดียสนะเดี๋ยวมาอ่าเล่นให้ดูอีกทีแล้วกันนะสำหรับคลิปคลิปวิดีโอหน้านะครับผมคลิปไหนไม่รู้แหละนะครับผมรอรับชมหน่อยแล้วกันนะโอเคหากเพื่อนชอบคลิปวิดีโอแบบนี้นะครับผมผมก็ขอให้เพื่อนๆนี้ช่วยฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยแล้วกันนะครับผมและที่สำคัญเนาะกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยก็จะได้ไม่พลาดดูคลิปใหม่ๆของกันใครสำหรับคลิปวิดีโอแบบนี้นะฮะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็ขอกล่าวสวัสดีครับแล้วไว้ก็เจอใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ